เอาบวก
นั่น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 
มานั่งหัวหินนะ มานั่งพักไว้นั่งหัวหินเนี่ย
นั่งไปหินน่ะนอนลงอ่ะ เออนอนนั่นเออน่ะ
มันถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม เออถ่ายรูป
นอนลงนอนลงอ่ะเพื่อนนอนลงอ่ะ
นอนลงเลยนะ มานอนนี่
เอาหัวไปพุ่นกะนอนหัวไปพุ่นกะ
เนี่ยอันปะ มาถ่าย
เออ
อ่ะ ใช่มานอนนี่ ถ่ายรูปไหม
เออนอนลงนอนลงเลยเร็ว
นอนลงเลย นอนเลยถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปแล้วนอนนี่ นอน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  นอน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เออเก็บ
ไหนพอ